สิ่งเหล่านี้คือกลยุทธ์ทางการเมืองเท่านั้น นะครับถามว่าแล้วมันจะเป็นยังไงต่อไปทักษิณจะได้อภิสิทธิ์หรือเป็นอภิสิทธิ์ชนหรือเปล่า นะฮะก็จับตามองให้ดี เกมนี้นะชูวิทย์บอกว่าทักษิณถูกต้ม นะฮะ ในขณะที่อุ๊งอิ๊งก็มั่นใจนะว่าพ่อเขาตัดสินใจเองจะเดินทางมาและเป็นของขวัญวันเกิดให้กับเขา อย่างไรก็ตามเกมนี้ยืนยันฟันธง ประเทศชาติจะเดินต่อและเดินอย่างมั่นคง และยืนยันฟันธงเช่นกันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ และประชาชนชนะแน่นอน สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ก็กลับมาอยู่ในรถบ้านกันนะวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับคงเป็นเรื่องราวของสถานการณ์ทางการเมืองที่เกี่ยวข้องกับทักษิณชินวัตร เกี่ยวข้องกับเรื่องของการโหวตนายกรัฐมนตรีเกี่ยวข้องกับพรรคร่วมรัฐบาลและไม่ร่วมรัฐบาลโดยเฉพาะฝั่งก้าวไกลไปดูในเชิงปรากฏการณ์กันก่อนแล้วก็สู่กระบวนการวิเคราะห์ แล้วก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
ผมให้โอกาสคุณเศรษฐาถอนตัว ผม จะนำหลักฐานเอกสารต่างๆผมให้คุณเศรษฐาให้โอกาสคุณเศรษฐาทวีสินในการถอนตัวออกจากแคนดิเดตนายก ในวันอังคารนี้ ถ้าคุณยังดึงดัน ที่จะเป็นนายกในวันอังคาร วันพรุ่งนี้ ผมจะแถลงข่าวต่อฝาโลงคุณ พฤติการคุณเนี่ย มันเลว เพราะคุณมีการกระทำการ หลายอย่างและไม่ยอมรับ คุณโกหก คุณพยายามแยกผู้ขายกับผู้ซื้อคุณบอกคุณเป็นผู้ซื้อไม่เกี่ยวกับผู้ขาย คุณบอกว่าผู้ขาย เป็นบริษัทต่างๆตาม EP 1 EP 2 EP 3 ชูวิทย์ต้องแยกกันระหว่างคนซื้อคนขาย ไอ้นอมินีคุณไม่ได้รู้เรื่องไม่ได้รู้จัก ผมพยายามจะโยงให้คุณเห็นว่า พฤติการต่างๆเหล่านี้ล้วนเกิดมาจากบริษัทแสนสิริโดยทั้งสิ้น ผมไม่ได้พูดปากเปล่าวันที่คุณพูดกับผมว่าผม โกรธแค้นคุณ ที่ขายที่ดินซอย24ไม่ได้ พรุ่งนี้ ผมจะเอาโฉนดจริงๆมาให้คุณดู โฉนดผมไม่ได้อยู่ที่แบงก์ โฉนดผมไม่มีหนี้แม้แต่บาทเดียว อันนี้ข้อแรกผมไม่เดือดร้อน ข้อที่สองผมจะเอามาให้คุณดูว่าผมมีสัญญาภาระผูกพันซึ่งรับมัดจำมาแล้วและสัญญายังไม่หมดการที่ผมไป บอกคุณว่าโกรธแค้นคุณ และขายคุณไม่ได้ก็เลยโกรธแค้น ผมจะขายคุณอีกได้ยังไงในเมื่อผมรับมัดจำมาก่อนหน้านี้แล้วและสัญญาผมยังไม่หมด อันนั้นถ้าเกิดผมไม่ขายคุณซ้อนอีกผมก็โดนฟ้องข้อหาฉ้อโกงสิครับ ดังนั้นการพูดของคุณเป็นเท็จ การที่คุณมาโกหกประชาชนคนไทยก็เป็นเท็จ ไอ้สิ่งที่พูดต่างๆที่คุณพูดออกมาโดยที่คุณยังไม่ได้เป็นนายก ล้วนเป็นเท็จตั้งแต่คุณยังไม่ได้เป็นนายก คุณเศรษฐาผมให้โอกาสคุณเพราะวันที่คุณขึ้นคุณคิดว่าวันอังคารคุณผ่านแต่คุณถูกหลอก คุณทักษิณนั้นกลับมาประเทศไทยในวันที่ 22 หรือไม่ ขึ้นอยู่กับวันพรุ่งนี้ ตอนนี้ท่านรออยู่ที่สิงคโปร์ พรุ่งนี้ เป็นวันตัดสินชี้ชะตาคุณ แต่ถ้าคุณเลือกถอยผมไม่ว่าไอ้ที่คุณบอกว่าผมโกรธแค้นคุณ ผมบอกให้เลยว่า คุณแท้ๆเนี่ยนะคุณเป็นคนมาชวนผม คุณมาชักชวนผมมาหาผมถึงที่นี่ พร้อมกับนายทศพงศ์ แต่เนื่องจากมันเดือนกันยาผมก็พยายามจะหาวิดีโอหากล้องที่อยู่ในนี้ซึ่งมันบันทึกได้แค่60วัน90วันเดือนกันยาวันที่11คุณมากัน2คนแต่คุณอย่าห่วงเดี๋ยวผมไปดูดข้อมูลมาให้ได้ว่ามีคุณกับนายทศพงศ์มานั่งคุยกับผมมาหาผม
แต่ว่าการกลับมาของคุณพ่อก็คือการมาของคนไทยคนหนึ่ง ประชาชนคนไทยคนหนึ่งนะคะ ที่มีสิทธิ์กลับมาในประเทศ ไม่ได้คิดในเรื่องของการเมืองหรือคิดว่าจะเป็นตัวประกันหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ คิดว่ากลับมาแล้วเนี่ย ปลอดภัยแล้วก็รอวันที่จะได้กลับบ้านอยู่กับลูกหลานค่ะ เป็นการตัดสินใจของท่านเอง ไม่ได้มีใครหลอก หรือว่าไม่ได้มีท่านก็ไม่ได้หลอกใครนะคะ เพราะฉะนั้นการกลับมาครั้งนี้เป็นการตกลงกับครอบครัว แล้วก็ตัดสินใจกับ
กลับมาของคุณทักษิณก็เป็นสิทธิของพลเมืองที่
ที่ 30 ของประเทศไทย เราเจอแต่คณะรัฐมนตรีเห็นไหมตอนนี้เราเห็นกันแล้วนะว่ามีรายชื่อคณะรัฐมนตรีออกมาแล้ว
ชอบธรรมที่จะเข้าสู่กระบวนการอย่าง บริสุทธิ์ยุติธรรมซึ่งก็หมายถึงผู้ลี้ภัยทั้งหมดทางการเมือง ก็ควรที่จะได้รับสิทธิเช่นเดียวกันนะครับ
เราได้คนหน้าเดิมๆ
การที่จะมีการเลือกนายกรัฐมนตรีก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
เราได้พ่อค้าแป้งมัน
ซึ่ง
เราได้คนที่มีคดีติดตัวมาเป็นรัฐมนตรี
ก็หวังว่าจะได้เป็น นายกที่ประชาชนได้รับการยอมรับก็คงเป็นกระบวนการที่
แล้วเรา จะพัฒนาได้อย่างไร
ไม่น่าจะเกี่ยวข้องกัน
หากเราไม่เอาคนที่เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน
แต่ก็ขอให้นึกถึงประชาชนมากๆ นึกถึงคนที่
หากเราไม่เอาคนที่มุ่งมั่นที่จะแก้ปัญหาประเทศมาเป็นผู้นำของ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับระบบมากกว่าเป็นเรื่องของบุคคลใดบุคคลหนึ่งครับ
เราประเมินไหมคะว่าทำไมเขาต้องกลับวันที่ 22 ด้วยอะค่ะ
ประเทศในกระทรวงทบวงกรมต่างๆแต่เราจะใช้โควต้าของการที่
ก็ไม่ได้ประเมินอะไรครับไม่ได้ประเมินครับ
คิดว่า 22 นี้จะจบไหมครับโหวตนายกหรือว่าจะยืดเยื้อกันอีก
มีสสในมือ มากแค่ไหนแล้วได้กระทรวงอะไร
ก็ยังไม่ได้ติดตามเท่าไหร่นะครับก็คงต้องดูเพราะว่าก็ได้ติดตามจากทางข่าวไม่ต่างจากพี่น้องสื่อมวลชนแล้วก็ประชาชนนะครับว่า
พรรคก้าวไกลครับเราต้องการคนที่มีความรู้ความสามารถตอนที่ผมเข้ามาในพรรค หลายคนบอกว่าเฮ้ย
ในเรื่องของสภาล่าง
เนี่ย
นะครับรวบรวมเสียง 314 แล้วก็ยังต้องรอทางวุฒิสภาอยู่ดีนะครับก็คงต้องรออยู่อีกทีครับ
เดี๋ยวพี่เพชรนะเป็นดาราคนรู้จักเดี๋ยวพอได้เป็นรัฐบาลพี่เพชรต้องได้เป็นรัฐมนตรีแน่
เลย
ผมคิดว่าการเมืองตอนนี้มันเป็นรายวันเลยแหละ
สิ่งที่ผมบอกคือผมไม่ได้อยากเป็นรัฐมนตรีและพรรคเองก็ไม่ได้มีนโยบายที่จะให้คนที่มีชื่อเสียงโด่งดังเป็นรัฐมนตรี
อย่างตอนที่เป็น ช่วงเวลาของผมเนี่ยก็ ทำงานกันมาเป็นเดือนๆนะครับสุดท้ายแล้ว
ในพรรคกรรมการบริหารบอกเลยว่าต่อให้คุณทำงานเก่งแค่ไหนต่อให้คุณมีชื่อเสียงโด่งดังเพียงใด
ก็ภายในวันสองวันเนี่ยมันก็มี อะไรที่ไม่คาดฝันมาก็คงต้องคอยประเมินกันเป็นช่วง
ถ้าคุณไม่มีความรู้ความสามารถในหน้าที่นั้นๆ
ถ้าไม่เป็นชั่วโมงก็คงต้องเป็นวันนะครับ
กังวลไหมคะสำหรับการเลือกนายกวันที่
เราจะไม่มีวันให้คุณขึ้นมามีตำแหน่ง
22 นี้ค่ะว่าจะมีการเล่นเกมอะไรยังไงในสภาอีกอะ
ในตำแหน่งนั้นๆเด็ดขาดเพราะคนที่เป็นรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีช่วยว่าการจะต้องเป็นคนที่เชี่ยวชาญ่ในสาขานั้นๆเพื่อผลักดันปัญหาเพื่อผลักดันนโยบายเข้ามาแก้ไข
ก็หวังว่าจะเป็นตามกระบวนการที บริสุทธิ์ยุติธรรมแล้วก็คล้ายๆกันกับ ที่เป็นช่วงเวลาของผมเพราะว่าตรงนี้ก็เป็นเรื่องของระบบมากกว่าเรื่องของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนโยบายใดนโยบายหนึ่ง
เพราะก้าวไกล เข้ามาทำพรรคการเมืองเพื่อต้องการแก้ไขประเทศให้ไปในแนวทางที่ถูกต้องให้คนที่มีความรู้ความสามารถ
เห็นคุณชูวิทย์แซวว่าอีก10 ปีเป็นนายกถ้ายังไม่สายเนี่ยคิดเห็นยังไงบ้างครับ ก็ทำให้เต็มที่ตั้งแต่มกราที่ผ่านมาจนถึงทุกวันนี้แล้วก็ต่อไปข้างหน้าอีก10ปีก็จะทำให้เต็มที่ทุกวันครับ
ไม่ใช่เอาผู้รับเหมา มาคุมกระทรวงสาธารณสุข ไม่ใช่เอาคน
ดูทิศทางของมติพรรคก้าวไกลแล้วจะงดออกเสียงหรือว่าไม่เห็นชอบให้กับพรรคเพื่อไทยอะ
ที่ไม่มีความรู้ความสามารถ เอาพ่อค้าแป้งมาคุมกระทรวงเกษตร
รู้สึกว่าประธานวิป
ถึงเวลาแล้วครับ
ประกรณ์วุฒิให้สัมภาษณ์เมื่อเช้าว่าวันจันทร์จะมีประชุมนะ
ที่เรา จะต้องให้คนที่ถูกตัวถูกฝาถูกตัว
เท่าที่เห็นแต่ว่าผมเองก็ยังไม่ได้คุยกับเขาเลย แล้วก็หาเสียงตั้งแต่เช้าก็เลย
มาดูแลกระทรวงทบวงกรมต่างๆเพื่อให้ปัญหาของพี่น้อง
ยังไม่ได้คุยกับ คุณประกรณ์วุฒิว่าจะให้ประชุมสสยังไง
แต่ทิศทางดูแล้วน่าจะเป็นไปในแนวทางไหนอะคะ
ถูกคลี่คลายไปอย่างถูกวิธีและรวดเร็วที่สุดวันนี้ระยองมีปัญหาอะไรบ้างครับ
ก็คงไม่โหวตเห็นชอบ ให้กับรัฐบาลที่ข้ามขั้วนะครับ
ประมงพื้นบ้านไหนใครมีปัญหาประมงพื้นบ้านบ้าง
แต่ว่าจะงดออกเสียงหรือว่าไม่เห็นชอบยังไงเดี๋ยวขอ
มีหมดทุกคน
ประชุมแล้วขอมติสสวันจันทร์นี้อีกทีหนึ่ง
ปัญหาสิ่งแวดล้อมขยะมูลฝอย
นะครับแต่ว่านี้ก็ เห็นจากสื่อนะยังไม่ได้คุยเองภายในพรรคเห็นสื่อว่า
โรงงานอุตสาหกรรมปล่อยน้ำเสียหรือแม้แต่
ประกรณ์วุฒิประธานวิปของพรรคก้าวไกลให้สัมภาษณ์ว่าจะมีประชุมกันวันจันทร์
ค่าครองชีพที่มันแพงขึ้น
อีกแล้ว
รวมถึง
วันนี้ ไปตั้งม็อบหรือว่าไปตั้งอะไรกันอะ ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ไปตั้งชื่อเรื่องว่า ม็อบ เพื่อไทยใจหมาเฮ้ย มึงจะต้องไปว่าเขาทำไม หืม รู้ได้ไงเขาใจหมาใจแมว แค่เขาไม่ถูกใจมึงแค่เนี้ยนะ แค่เขาจะรวมพรรคเพื่อที่จะตั้งรัฐบาลให้ได้เนี่ยนะ ต้องไปด่าเขาด้วย ร้อยคนร้อยความคิดพันคนพันความคิด จะต้องเอาให้คิดเหมือนมึงให้หมดเลยเหรอฮะ บ้านเมืองก็ไม่ต้องเดินหน้าเดรัฐบาลก็จัดตั้งไม่ได้เด อะไรกัน อย่าให้มันบ้าบอไปกว่านี้เลย
อีสานภาคเหนือทั่วประเทศนี่ ไปสู้กับเผด็จการ สู้ไปสู้มาสู้มาสู้ไปคนเจ็บคนตาย เสียเงินเสียทอง สุดท้าย ไปดมขี้ตะแล่เขาซ้ำไปดมดากเขาซ้ำไปใส่กับไปโลด
ไปเป็นขี้ข้า ขี้ข้าเผด็จการ มื้อนี้ต้องเผามันให้มันหมดดอหมดแนว
เอาว่างเลยถิ่มเลยครับนี่
ไปโดนนู่นไปโดนนู่น
เอาน้ำมันลาดมันหลด นิดหน่อยนิดหน่อย
เอาตรงนี้
รถได้ไกลรถได้ดาวมาทางนี้
ไปสู่ที่ชอบที่ชอบอ่ะ
ไป
อืม
โชคดีเด้อว่ามีเก็บดูก
อืม
โชคดีครับเสียแมว เสียแมวเสียโทนี่ ไปรับใช้เผด็จการซะแล้วโกหกพี่น้องประชาชนมา20 ปี บอกพาไปสู้เผด็จการสร้างประชาธิปไตยให้ประเทศ วันนี้มาตั๋วประชาชนมาสลายความขัดแย้งคุกคีนี่ สลายความขัดแย้งอีหยัง ไปรับใส่เขาแล้วเป็นหนังจีนเขาเห็นว่าคนทรยศคนแปรพัก ต้องเอาไปตัดหัว ถ้าเป็นหนังจีนน่ะ ผู้ใดเสียมันก็เสียรถไปผู้หนึงล่ะคนเสียแดงผู้หนึงล่ะบ่เสียแล้วมากันนี่นะพักกันนี่นะพักคนทรยศ สร้างประชาธิปไตยอีหยังศัตรูอยู่พุ่นเป็นสวามิภักดิ์เขา
อืม
เอาไป ไปซะ
ผมเป็นทนายความมา40 กว่าปีอยู่ในโรงในศาล การจบที่สวยงามที่สุดแล้วได้ประโยชน์มากที่สุดคือการ ประนีประนอมยอมความซึ่งกันและกัน ถ้าตัดสินให้ฝ่ายนู้นแพ้ฝ่ายนี้ชนะมันก็โกรธกันอยู่นั่นแหละ เพราะฉะนั้นบ้านเมืองไม่มีใครได้ทุกฝ่ายนักการเมือง เป็นตัวที่ทำให้บ้านเมืองนั้นขัดแย้งแตกแยกแตกสามัคคี นักการเมืองแย่งอำนาจกันทะเลาะกัน ทั้งในสภา ลามไปนอกสภา พาชาวบ้านมาห้ำหั่นกัน เพื่ออะไร เพื่อพรรคตัวเองเพื่อพวกตัวเองเพื่ออำนาจของตัวเอง ความแตกแยกจึงเกิดทั้งแผ่นดินผมว่าหยุดกันทันที แล้วก็ยอมให้อภัยซึ่งกันและกัน การให้อภัยซึ่งกันและกัน การยกเลิกในบางเรื่องบางสิ่งที่ขัดแย้งกัน ผมว่า ทำให้บ้านเมืองนี้มันเดินต่อไปดีกว่าที่เราจะมาเจ้าคิดเจ้าแค้นกันต่อไปผมจึงหวังว่า พรรคการเมืองใดหรือนักการเมืองใดที่เป็นรัฐบาลเป็นนายกรัฐมนตรี อยากให้ทำเรื่องนี้ เป็นเรื่องใหญ่และเป็นเรื่องจริงและเป็นเรื่องแรกถ้าทำเรื่องนี้ได้ ผมจะขอ อนุโมทนาสาธุและจะขอยกย่องแล้วก็จะถือว่าท่านมีคุณูปการอย่างสำคัญต่อประเทศนี้อย่างจริงๆ
ชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ฮะก็ออกมาทำการเปิดโปงนะครับเรื่องของเศรษฐาทวีสินที่เอาคนขับรถแม่บ้าน ไปเป็นเจ้าของถนนนะฮะแล้วก็มีการกู้ยืมเงินนะฮะก็เป็นประเด็นที่มีการออกมาทำการโจมตีชูวิทย์มองว่าทักษิณกำลังถูกหลอก อุ๊งอิ๊งก็ยืนยันว่าเดินทางมายังประเทศไทยแน่นอน นะครับในส่วนของพรรคการเมืองฝั่งซ้ายนะก็มั่นใจ นะโดยเฉพาะเพื่อไทยว่าจะสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ขณะเดียวกันก็มีรายงานว่ามีการซื้อสวนะครับใช้เงินมหาศาลในการซื้อสวในขณะที่สวสมชายแสวงการประธานกรรมาธิการวุฒิสภาก็บอกว่ามีการดีลับที่สิงคโปร์นะครับเรื่องสำคัญก็คือว่า ทักษิณจะเดินทางกลับมายังประเทศไทยนะครับแล้วก็จะให้อุ๊งอิ๊งเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วก็จะรับโทษนะก็มีอยู่ 3-4 เรื่องที่มีการดีลกัน นะครับทำให้ตอนนี้นักวิเคราะห์ก็วิเคราะห์กันไปต่างๆนานาในขณะที่จตุพรพรหมพันธ์ก็ไม่เชื่อ ว่าทักษิณจะเดินทางกลับมายังประเทศไทยจริง ในเชิงงานสังเคราะห์สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นผมเคยเรียนมาตลอดนะว่ากลยุทธ์ของทักษิณเนี่ยการที่เขาเลือกที่จะใช้ที่ดอนเมืองเพราะเขาสามารถขนคนที่สนับสนุนเขาเนี่ยเดินทางมาโดยง่าย ตกลงความจริงก็เริ่มปรากฏเขาจะมีการขนคนมาจากภาคอีสาน นะภาคกลางมาชุมนุมที่บริเวณสนามบินดอนเมืองเพื่อที่จะส่งเขา นะครับไปยังเรือนจำซึ่งกระบวนการเนี่ยตำรวจก็จะมีการแจ้งข้อกล่าวหา นะครับที่โรงพักในพื้นที่นะครับเรียบร้อยก็คือพื้นที่ดอนเมืองนะครับจากนั้นตม.ก็จะทำการ ส่งตัวนะครับไปยังศาล ศาลอาญาก็คงจะรวบรับ ในการแจ้งข้อกล่าวหานะครับจากนั้นก็จะส่งตัวเข้าเรือนจำซึ่งมีการวิเคราะห์ว่าคดีของทักษิณเนี่ยจะถูกดำเนินคดีแค่5ปี นะศาลคงจะไม่นับโทษ มากมายนะฮะจากนั้นก็จะมีการส่งตัวทักษิณเข้าไปอยู่ทางเรือนจำนั่นคือกระบวนการฮะก็มีการส่งอดีต นะฮะผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5นะฮะประจวบวงสุขซึ่งก็ค่อนข้างจะรู้จักทักษิณเป็นอย่างดีเนี่ยไปทำการ รับตัวทักษิณนะส่งไปเข้าสู่กระบวนการของศาลและจนกระทั่งเข้าเรือนจำซึ่งเรือนจำเนี่ยก็มีการเตรียมพร้อมไว้แล้ววิษณุเครืองามก็บอกไม่ทราบไม่ได้มีการประสานมาทุกคนงงกันหมดนะว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้น ในขณะที่ทักษิณก็มั่นอกมั่นใจ นะครับว่าเศรษฐาจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีเอาละ ในเชิงงานสังเคราะห์ผมเรียนหุ้นส่วนนะ ที่ผมเรียนมาตอนนี้บอกว่าทักษิณมาวันเวลาบอกวันที่22 9 นาฬิกาทักษิณมาหมอดูดูให้นะบอกว่าเป็นวันแห่งความรัก ความจริงผมไม่ดูแล้วนะวันที่22สิงหาคม 9 นาฬิกา ตรงเป๊ะ กับภพโจโลเลิกโจโลเลิกคือภพยึดอำนาจ นะครับกระทำการโดยเฉียบพลัน ซึ่งใช้ในการยึดอำนาจในปี 2549 19 กันยายน 20:09 น.พลเอกสนธิบุญยกลินเอากำลังยึดอำนาจ คราวนี้ นะทักษิณมาใช้เลิกผานาทีเดียวกัน นะครับนั่นคือประการที่ 1 ประการที่ 2 การที่เข้าไปดอนเมืองเพราะเขาต้องการขนคนมานะตอนนี้ก็คงชัดเจนบังเอิญ2เรื่องนี้ก็เริ่มฟลุกละนะครับ ประเด็นที่ 3 น่าสนใจทำไมทักษิณมั่นอกมั่นใจมากว่าเศรษฐาจะได้เป็นนายกรัฐมนตรี นะครับก้าวไกลตอนแรกก็บอกว่า เรื่องของการโหวตนายกรัฐมนตรีเนี่ยเขาจะไม่โหวตให้พรรคเพื่อไทยเพื่อให้เศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรี ต่อมาก็มีการเลื่อนนะครับบอกว่าจะบอกกันอีกทีนึงว่าจะโหวตไม่โหวตซึ่งโอกาสที่ก้าวไกล นะครับจะใช้วิธีการบอกฟรีโหวตนะ จากห้ามเนี่ยนะคือไม่โหวต เป็นฟรีโหวตมีความเป็นไปได้ค่อนข้างจะสูงและแอบโหวตถ้าสมมุติว่า พรรคร่วมแถลงเรียบร้อย นะฮะแล้วก้าวไกลมาโหวตให้แค่50กว่าเสียงสิ่งที่เกิดขึ้นคือไม่จำเป็นต้องใช้สวเลยนั่นก็เป็นการปิดสวิตช์สวโดยอัตโนมัติ นะฮะ นี่คือสิ่งที่เขามั่นอกมั่นใจมากถ้าสวเขาเช็คแล้วชัวร์นะฮะก็จะได้เสียง เพียงพอคือ376เสียงก็จะสามารถทำให้เศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรีได้เอาละเขาจะทำด้วยวิธีใดก็แล้วแต่เขามั่นใจ นะฮะเขาจะต้มในฝั่งขวานะฮะพรรครวมไทยพรรคพลังประชารัฐแล้วก็แล้วแต่เขาจะต้มหมดแล้วแต่ สิ่งที่ เกิดขึ้นคือวันโหวตเช้ามาปุ๊บก้าวไกลมากอไก่เนี่ยเห็นก่อนเพื่อนเลย ว่าใครต้มใครไม่ต้ม นะครับ ทุกอย่างก็จะเห็นชัดเจนขึ้นนะครับอย่างไรก็ตามนะผมเรียนหุ้นส่วนเกมนี้เนี่ยนะฮะไม่ยาก นะฮะเราผู้ชมก็จับตามองให้ดี สิ่งที่ทักษิณทำตอนนี้ถ้าเศรษฐาได้เป็นนายกรัฐมนตรีแน่นอน เขาก็จะให้เศรษฐา ใช้ ประกาศของกระทรวงยุติธรรมที่สมศักดิ์เทพสุทินได้ลงนามไว้ ประกาศให้บ้านของเขา เป็น ที่คุมขังนั่นหมายความว่าทักษิณก็สามารถที่จะไปอยู่บ้านของเขาได้ นะครับแล้วก็ไปเลี้ยงหลานเท่ๆโดยไม่ต้องติดคุกได้นะซึ่งเป็นสิ่งที่สามารถกระทำได้ตามกฎหมายและลงนามโดยสมศักดิ์เทพสุทินเคยอยู่พลังประชารัฐตอนนี้ข้ามไปอยู่เพื่อไทยเป็นที่เรียบร้อย และนะกลุ่มสามมิตรก็เป็นกลุ่มที่ล็อบบี้สวโดยมีการประสานกับทางฝั่ง เพื่อไทยนะครับให้เป็นเจ้าภาพ เป็นคนประสานงานกับเจ้าพ่อพลังงานเอาเงินไปทำการประสานงาน นะกับทางฝั่งของสวสิ่งเหล่านี้คือกลยุทธ์ทางการเมืองเท่านั้น นะครับถามว่าแล้วมันจะเป็นยังไงต่อไปทักษิณจะได้อภิสิทธิ์หรือเป็นอภิสิทธิ์ชนหรือเปล่า นะฮะก็จับตามองให้ดี เกมนี้นะชูวิทย์บอกว่าทักษิณถูกต้ม นะฮะ ในขณะที่อุ๊งอิ๊งก็มั่นใจนะว่าพ่อเขาตัดสินใจเองจะเดินทางมาและเป็นของขวัญวันเกิดให้กับเขา อย่างไรก็ตามเกมนี้ยืนยันฟันธง ประเทศชาติจะเดินต่อและเดินอย่างมั่นคง และยืนยันฟันธงเช่นกันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ และประชาชนชนะแน่นอนขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ตื่นเถิดชาวไทยอย่าหลับไหลลุ่มหลงชาติจะเรืองดำรงก็เพราะเราทั้งหลายตื่นเถิดชาวไทยจากความวุ่นวายสับสนอนาคตทุกคนอยู่ที่เราทั้งหลายหากว่ายังลุ่มหลง เราก็คงวุ่นวายรู้ไม่ทันจะสายตื่นเถิดชาวไทย
ตื่นจากฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือยต้องเหน็ดเหนื่อยใช้เกินตัวไป มาขยันทำกินปลดหนี้สินด้วยใจกลับมาใช้ของไทยช่วยกันเอง
ตื่นจาก fake news ปลุกปั่น หลอกลวงกันหลงแชร์ต่อไป ช่วยให้เช็คก่อนแชร์ในกระแสใดๆผิดไปแล้วย่ำแย่เสียใจ
ตื่นจากลุ่มหลงงมงาย มีมากมายหวังให้ศรัทธา มาเพื่อล่อลวงกันเพื่อจะหวังเงินตราเชื่อไปแล้วพลาดท่าเสียใจ
ตื่นจากหลงพลังพลาดผิด ยาเสพติดเส้นท งให้วอดวาย การพนันมอมเมาจะปวดร้าวปางตาย ถ้าตกไปเป็นทาสของมัน
วันนี้พวกเราจงตื่นฟื้นจากการเห็นแก่ตัวเห็นแค่เพียงครอบครัวและเพื่อนพ้องให้กลับมาเพื่อกันให้กลับมาปรองดองวันนี้เราต้องกลับมารวมใจกันกลับมาทำประเทศเราให้มันสดใสกลับมาทำให้ประเทศไทยสดชื่นไปทั้งพ้องถ้าหากว่าในวันนี้เรายังไม่คิดจะปรองดองในวันหน้าเราคงต้องแตกสลาย
ตื่นเถิดชาวไทยจากความวุ่นวายสับสน อนาคตทุกคนอยู่ที่เราทั้งหลายหากว่ายังลุ่มหลงเราก็คงวุ่นวายรู้ไม่ทันจะสายตื่นเถิดชาวไทย ตื่นเถิดชาวไทยอย่าหลับไหลลุ่มหลงชาติจะเรืองดำรงก็เพราะเราทั้งหลายถ้ามัวหลับมัวหลงเราก็คงมาลายเราต้องเร่งขนขวายตื่นเถิดชาวไทย